และที่ เราได้เข้ามามีบทบาทก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับก็ มีจิตศรัทธาครับ ห้าร้อยนะก็สีม่วง สองหกศูนย์เจ็ดหกเก้าสี่ศูนย์ที่บัญชีวัดพิทักษ์คลองขุดธนาคารธนาคารชาตินะครับหรือร่วมบุญโดยตรงก็ได้ที่วัดพิทักษ์คลองขุดตำบลคลองขุดนะครับท่านก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถาม ที่หมายเลขของท่านเจ้าอาวาสท่านปลัดทศกรภูมิปัญโย หมายเลขศูนย์แปดสี่
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายณัฐพลโชติไพรัตน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสตูล ขออนุญาตนำเรียนประวัติการก่อสร้าง อุโบสถวัดพิทักษ์คลอง
จังหวัดยะลา คุณสุภาพ กสิวงศ์ ท่านสมา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสตูล พร้อมพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยนายสุภาพกสิวงศ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการ การ
ห้องนี้ค่ะ หนึ่งสองสาม
ด้วยกันนะครับสตูลสงบสะอาดกับธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับนั่นก็คือ สโลแกน ที่เราใช้
ผลที่ได้รับการตอบรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพนักงานทั้งการไฟฟ้าส่วนภาคเขตสามภาคใต้ เป็นอย่างยิ่งนะครับ เขตสามภาคใต้ของเรานี่ก็คือหกจังหวัดนะครับทั้งพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส ซึ่งในกิจกรรมนี้นะเราก็เลยให้มีกิจกรรมเล็กๆกันด้วยนะครับเรื่องของการประกวดการทำพุ่มผ้าป่าเล่นๆกันด้วยสนุกๆด้วยนะครับซึ่งก็ได้เห็นนะว่าพนักงานเราเนี่ยมีฝีไม้ลายมือในการทำพุ่มอย่างไม่นึกมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากความสวยแล้วเนี่ยก็ปัจจัยก็ได้กันพอสมควรเลยครับ
ค่ะสำหรับปัจจัย